นี่โมริลาบลาบ ดูสีหน้าของคนที่ได้ skin แพลตินัมนี้มาโมริ เท่มากเลยครับเท่มากเลย เท่มากเลยครับ <coughs> หากใครอยากร่วมคอนเทนต์สนุกๆกับพวกเรานะครับในการร่วมกันทำคอนเทนต์เพียงแค่ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือกดลิงก์ Discord ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็แคปหน้าจอการติดตามด้วยนะครับเพื่อยืนยันว่าเป็น FC ช่อง FirstBlood แล้วก็รอการประกาศเรียกตัวในการทำคลิปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ดูคลิปให้สนุกกันนะครับมาทุกคนเรามาสุ่ม perk กันดีกว่าสุ่ม perk ก็เฮียละสุ่มตัวละครจำผิด นะครับ มาสุ่ม skin กันว่า เราจะได้เซอร์คิลเลอร์ถ้าเราได้แพทเราก็จะดีมากๆนะครับ ไปเลยครับ3 2 1โป๊ะโป๊ะฟรีไปก่อนเลย1ที แล้วก็ลูดปุ๊บ ไอหินสุดท้ายเนี่ยแปลว่าทองครับเพราะผมถูกไม่ติดแปลว่ามันสีทอง ทองไหม ทองไหมทองแดง มันเป็นทองแดง โอ้โห skin เกลือตองนี้เป็นเด็กเขากับ ริงยามาโอกะ ไป แพตตินัมต้องมันเร็ว แพตตินัมต้องมันเร็ว มาดี มาดีน้อง มาดีน้อง ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่กู stream กูสุ่ม ครั้งที่20กูได้ทอง กูล้างคำสาปได้เพราะกูมีลูกกูไง ปกติไม่มียังไม่มีแฮปปี้ไงก็เลยสุ่มเกลือ มาดี มาดี มาดีน้อง มาดี มาดีครั้งแรกในชีวิตไอสัตว์ตั้งแต่กูเล่นมา กูไม่เคยได้ เราต้องหาใบครับตอนเนี้ย มาแต่คือเราต้องการ The Blight ไงเพราะเรา main ใบไป มันเป็นไปได้ไง เพราะลูกผมนอนอยู่ข้างไง เฮ้ยแพลตินัมเหรอ แพลตินัมปะ ข้างล่างอ่ะใช่ปะไม่ใช่ silver ใช่ไหม แพลตินัมหรือ silver สีเหมือนกันเลย เฮ้ยเอาดี อ๋อเฮีย silver ไอ้สัตว์ <laughs> แล้วแม่งสีแม่งเหมือนกันด้วยนะไอ้เฮีย โธ่ silver ทำไมไม่ออกเป็นสีม่วงๆวะสีม่วงๆกว่าเนี้ยสีม่วงๆเข้มๆอ่ะได้ไหมสีม่วงๆเข้มๆอ่ะ แฮปปี้มากดแฮปปี้มันนอนอ่ะ ผมเลยไม่อยากปลุกน้องครับ แฮปปี้มันนอนอยู่เกลือวะ แฮปปี้ครับ แฮปปี้ <laughs> มันดูดีดูผมนอนน่ะเนี่ย มันนอนอยู่แฮปปี้ครับ กดให้ปลาได้ไหม กดให้ กดให้ปลาหน่อย กดให้ปลาหน่อยสักทีหนึ่ง มา เดี๋ยวปลาให้กินไผ่เงินมาเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงผมเอาไผ่เงินมาให้ลูกผมก่อนปลูกต้นไผ่เงินมานี่เห็นปะ เห็นปะเนี่ย แมวมันชอบกินครับมันเป็นใบไผ่เงิน ผมไม่รู้กันว่าไม่เรียกใบไผ่แต่เป็นต้นไม้แฮปปี้มากินใบไผ่เงินมาพี่ครับมาลุกมาเร็วๆมาแล้วมาแล้วชอบกินมาเร็วๆเร็วๆเร็วมากินลุกมา ลุกมา ลุกมา มากินงำงำงำ มากดให้ป้าหน่อย กดให้ป้าหน่อยมา กดให้ป้าหน่อยครับมา ไหนให้กินลูกไหนให้กินส่งให้ป้าก่อน กดหน่อย ดูนะ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเก่งมากอ่ะไปหนึ่งอันเอาไปอีกอันหนึ่ง งำงำงำอุ้ยเดี๋ยวกดให้เลยโอ้โหเหี้ยลูกกูให้แต่เกลือไอสัตว์ ยังหนูต้องให้อีกอันหนึ่งลูกเพื่อความสิริมงคลนะขออีกหน่อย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  ขออีกหน่อยขอความร่วมมือหน่อย ขอความร่วมมือหน่อย <laughs> ให้กินใบไผ่ไหมก่อนอ่ะ หมดแล้วนะดูมือป้าหมดแล้ว ลูกผมมันชอบกินใบไผ่เงินมากครับ ใบไผ่เงินแมวกินได้นะ ป้ากดให้ป้าหน่อยจึ๊บจึ๊บ จึ๊บเร็ว จึ๊บไป ไปไม่ไปวะ ไปกดปึ๊บ ถูให้ป้าหน่อยถูให้ป้าหน่อย ฟืบ เกิดทั้งพ่อทั้งลูกเลยใช่ไหมครับ เกิดทั้งพ่อทั้งลูกใช่ไหม มันดมไหมไม่มีใบไผ่เงินนะลูกมาอีกหน่อยนึงมายังเหลืออีกเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เขาร่วมมือหน่อยกดให้หน่อย อ่ะ อีกจ้ะ อีกจ้ะ ขออีกทีนึงอีกทีเดียวแฮปปี้อีกทีเดียว คิดว่าได้เกลือไหม ขอถามหน่อยครับว่าผมจะได้เกลือไหมครับคุณแฮปปี้ ผมจะได้เกลือไหมครับโอ้โหดมมือใหญ่เลย พอ ไอ้เหี้ยเกลือทั้งพ่อทั้งลูก เราพ่อลูกเกลือกันมากเลยนะแฮปปี้ เราพ่อลูกเกลือกันมากเลยนะหนูรู้ไหม เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเหมาตู้ สิแพตตี้น้ำต้องออกหรอปะ อยากออกแพลตินัมมั่งอ่ะ ผมจะไม่ต้องเสียตังค์ ใช่ไหมแฮปปี้ เฮียเกลือเหมือนเดิม โอม จงได้แพลตินัม โอม เพียง เพียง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  โอ้ย silver มาแต่ไกลเลย เฮ้ยตอนนี้แฮปปี้เหยียบไงแฮปปี้เหยียบไงแฮปปี้เหยียบไงเอาเหยียบคีย์บอร์ดกูไอ้เหี้ย <laughs> เหยียบคีย์บอร์ดกูต่างหากแฮปปี้มึงไม่ได้เหยียบ iPad โอ้เกลือเกลือ เกลือเกลือเยอะมาก เกลือเยอะมาก เราต้องการ skin ลาบครับ โอ้โหเหี้ยดวงกูก็ลาบเลยเช่นกัน กดไปเลย โอ้ยกูว่านะ มันต้องเหมาแน่ๆเลย116ไปแล้วอะทุกคน116ไปแล้วอะ ผมว่าเหมาว่ะ เอ้ยไอ้เหี้ยจริงอี กดเลย เหมา ห้องเหมาแท้แน่นอน เดี๋ยวดูผมตรงหน้าเดี๋ยว ให้เกลือหน่อยให้เกลือปลาใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ นะเมื่อกี้ปลาให้ใบไผ่เงินหรือคำว่าเงินจะเป็นแปลว่า silver เฮ้ย ใช่หรือเปล่า แฮปปี้ ปลาให้ใบไผ่เงินหนูเลยให้หนูเลยให้ เงินใช่ไหม เนี่ยเห็นปะผมให้ใบไผ่เงินไปไม่รู้ผมก็เลยให้เงินมาไง เงินไหลมาเทมา เงินไหลมาเทมา แต่ทองที ทองที ว้า ทุกคนครับ อย่ามัวช้ารีรอไปเลย skin โคตรลาบเลยเฮีย skin ลาบมากมึงอะ เย็ดเย็ดกรอบเหมือนสวยไอ้เฮียแต่ลาบ อ๋อ อ๋อ skin แม่งกูอัพทำไมก่อน แม่งเหมือนเดิมอ่ะเอาไปโมลี่ไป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 รีวิว skin แพลตินัมนะครับไปลุยเลย ถ้าจุดพรโทเทม ไปคิวจะยังได้สถานะคือยังไงครับผมไม่เข้าใจพี่ไปพักก่อนนะฝันดึกแล้วโอเคพี่ฝันดีครับ โอ้ยคันจมูก เฮ้ยเรายังไม่เล่นด่านใหม่เลยนะอยากเล่นด่านใหม่มั่งอ่ะ ปล่อยครับขี้เกียจปุ้ง วนทำไม รอทำไม โอ้ยทัดหลุดเวลากูเล่นกดขอบจอทำไมมันทัดหลุดวะ ไม่ทันครับน้องสะบัดหน้ายังไงก็คือหลบทัน อะ เมื่อกี้กูกด skill ไปแล้วนะ แล้วไม่อยู่ดีมันจะพุ่งแล้วมันก็อยู่ดีก็หน้ามืดอ่ะ โอเค เฮ้ย The Blight ผมฟอร์มตกมากเลยนะพักนี้เนี่ย อ๋อตรงนี้อ๋อแม่งโดน สักทีเถอะสักทีเถอะ กูหงิดแหละมานี่ โอ้ตั้งแต่อัพแพลตินัมมานี่กูเล่นเป๋อๆมากเลยอะ ไป โดนไปละ2เครื่อง กลับไปซ้ำครับ ไม่ใช่คนละคน เอ้าแม่งเราพับไม้ เฮ้ยตั้งแต่ มีแพลตินัมมาทำไมรู้สึกว่าตัวเองเล่นแปลกวะ ขอถามเป็นความรู้หน่อย หรือเพราะเป็น skin ลาบ เราเลยเล่นลาบๆกดเปิดตู้เหมือน bug เหรอครับ เปิดตู้มัน bug เหรอ โอ้ยกูสะบัดแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห ไอสัตว์กูหงุดหงิดตัวเองมาก มาโมริ ขอเฟี้ยวๆหนึ่งที่ครับ จิ้ม แล้วก็จิ้ม บิดชิมครีมจุ่มนม เสียงโคตรแสบหูเลย สุ่มแค่ skin เงินพอที่เหลือไม่ได้ มีความสวยงาม อะไรอยู่เลย skin ปกติยังสวยกว่าใช่ครับ skin มัน ซีซั่นนี้มันดูงงๆไม่รู้ ผมยังคิดเหมือนกันเลยครับ อะไรเอ้าใบแยะ โอ้ยเกมหมาเฮีย มึงบักทำไม หน้ามืดแล้วแม่งก็ฉีดเข็มแบบผมพุ่งไม่ได้อ่ะ อ้าวเอาพับมา เอ้า perk อะไรอะ perk ชาชาตรีเหรอ เอ้าเนี่ยเรียบร้อยไปอีกแล้ว โอ้ผมเบื่อว่ะ มันบั๊กบ่อยเกินครับ ส่งกาชาได้ยังครับ สุ่มไปแล้วครับ เนี่ยได้เล่น skin แพลตินัมอยู่ ไอ้เหี้ยกูงงมากนะ มึงทำกูปวดหัวมากเลยนะ บั๊กเนี่ย พอกูเล่นอ้วกได้ปุ๊บ ตัวนี้กูก็เล่นกากเลย แล้วไม่ออร่าหายไหนหมดอ่ะ อยู่ใกล้หมดเหรอ ผมว่าอาจจะใช่ ดีจ้า หลุดฮุก น่าจะไปหาไอ้คนที่อยู่ข้างล่าง มั้ง ดวงจริงได้แพท ไม่ใช่ดวงครับ อัพเลย อัพแบบไม่สุ่ม อัพครับไม่ได้สุ่ม ทำไมกูเล่นฟอร์มตกวะ The Blight ไม่เล่น The Blight สักพักแม่ง ฟอร์มตกมาก เอ้าแล้วหมุนทำไม ดีจริงๆ โอ้โห กูเดินติดเยอะมาก เฮ้ยทำไมพักนี้ผมเดินติดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะ ได้ฮะไปแล้ว ซาดาโกะทำงานไป เอ้ย ผมกดไม่ติด ทัดหลุด ไอเดวิดคิงโดนโมลี่ผมได้นะ โอ้ ไม่ถึง เห็นมันเดินแถวนี้ไหมเหรอวะ เอาไปไหนวะ โอเคละ ก็ล้ม ไอคนนี้เหลืออีกเฟส ไอเม็กเหลืออีกเฟส กระโดดก็โดนเท่านั้นแหละ แค่กระโดดน้องก็โดน จะโมลี่ใครดีนะมาช่วยเร็วๆ ให้มันช่วยครับ ผมอ้อมโลกแล้วกัน แล้วก็รีบกลับ ไม่ต้องฉีดเข็ม นั่นแหละ บางครั้งติดบางครั้งก็ไม่ติดก็งงเหมือนกันนะ ไอเกมหมา โอ้โห มาโดโมริมา มาโมริ โมริที่ราบที่สุดในโลก จิบ นี่แน่ แล้วก็จิ้มไปอีกบิดครีมครีมจุ่มนมเซนเซอร์เฉยเลยงงมาก บิดครีมครีมจุ่มนมโอริโอริโอ เหมือนได้เสียงคนปั่นนี่อะ ว่าอยู่ไม่ได้เสียงคนปั่นมากกว่าคนหนึ่งวะ เอาเดคิงยังไม่โดนโมริเหรอ อ๋อเดคิงเหลืออีกเฟสนึงครับ ไป อาโดนึกว่าดวงเฮงไม่สุ่ม สกินนี้ทำให้เล่นกาก <laughs> อะไรวะไม่ได้เหมือนแบบกูไม่เล่นเดอะไบมาแรมปีเลยเฮีย ไม่เล่นเดอะไบมาแรมปี เฮ้ยผมก็ขอบจอไม่ติดแกเนี่ย โดดไป แม่งโดดจริง โดดทีหมดแล้ว หมดก๊อกแล้ว หมดก๊อกแล้ว มาโมลี่สวยๆดิ ไปที่โล่งๆกันเถอะที่รัก เราไปที่โล่งๆที่เรา มาอาจจะบรึกกึกกึยกัน ด้วยการปักเข็ม นี่โมลิลาบลาบ ดูสีหน้าของคนที่ได้ skin แพลทินัมนี้มาโมลิ เท่มากเลยครับ เท่มากเลย เท่มากเลยครับ นี่เปิดถุงมือ ถุงมือทานอสเดี๋ยวชาชาตี โงรอมอัศวินเลย